ฟันค่อนข้างที่จะเหลืองนะคะ ทุกคนดู
โอ้ เห็นไหม
อืมเหลืองมาก
ถ้าเปรียบเทียบนี้ชัดเลย ชัดเลย
<laughs> เห็นชัดเลย มีอาการเสียวอยู่แป๊บๆนะคะ ก็คือแบบ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮอลลีวูดคลินิกนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปฟอกสีฟันนะคะ ทุกคนเนาะ ตอนนี้คือแบงค์ถอดเหล็กออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขูดหินปูนต่างๆ แล้วก็อุดฟันเรียบร้อยแล้ว ก็มีปัญหาเนี่ยฟันค่อนข้างที่จะเหลืองนะคะ ทุกคนดูข้างล่างเหลืองมาก ต้องขูดนะคะ แล้วก็ฟอกสีฟันเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าในการทำฟอกสีฟันเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะขาวจริงไหม จะเสียวไหม เจ็บไหมนะคะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพบคุณหมอแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้คุณหมอประเมินต่างๆก่อน แล้วก็อธิบายนะคะ
โอ้ เห็นไหม
อืมเหลืองมาก
ถ้าเปรียบเทียบนี้ชัดเลย ชัดเลย
<laughs> เห็นชัดเลย
ถ้าเกิดว่าทำวีเนียร์สีฟันหนูจะได้สีฟันประมาณนี้
อ
ที่พวกดารานางแบบหรือนางงามก็เลือกสีฟันจะเลือกสีนี้เรียกว่าสี
ืมค่ะ
extra white นึกออกไหมครับ แต่ฟันธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยฟอกสีฟันไงก็ไม่มีทางถึงเฉดนี้
อ่าฮะ
นะครับ ฟันธรรมชาติของมนุษย์ก็จะประมาณนี้ แต่โทนฟันของหนูเป็นโทนฟันสีส้มขึ้นง่าย
อืม
เนาะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเนาะ น่าจะออกโทนฝั่งนี้ ออกเทาๆเหลืองเหลืองขอบฟันออกเทาๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราดูว่ามันจะใกล้เคียงซี่นี้มากแค่ไหน อันนี้คือโกที่เราจะไปให้ถึงเนาะ
เฮ้
ครับ เราจะฟอกฟันรอบละ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีพัก สิบห้า นาทีพัก เพื่อไม่ให้หนูอ้าปากนาน แล้วก็ไม่ให้เสียวฟัน ถ้าหนู
ได้ค่ะ
หนูหมอจะฟอกให้ standard ก็คือ สี่สิบห้า นาที ถ้าหนูผ่าน สี่สิบห้า นาที หนูว่าหนูไหวมาก สบายมาก ขอหมออีกรอบหนึ่งได้ไหม เพื่อให้ฟันมันขาวยิ่งขึ้น หมอจะทำให้นะครับ
ได้ค่ะ
โอ้ อันนี้เห็นไหมขาวระดับ extra white เลยครับ ตอนแรกว่าแค่นี้หมอก็ happy แล้ว ขาวกว่านี้อีก โอเค มาตอนแรก ตอนแรกเราเริ่มต้นในฟันสีน้องประมาณนี้นะครับ เฉดเข้มประมาณนี้ แล้วเราก็คาดหวังว่าน้องได้สีเท่านี้ก็ happy ละเนาะ เพราะว่านี่คือขาวสุดของมนุษย์เท่าที่เป็นไปได้ ปรากฏว่าได้ผลลัพธ์ดีกว่าที่เราคิดอีก เฉดน้องระดับมาถึงระดับสีวีเนียร์เลย
อืม
สีระดับ extra white เลยนะครับ เนาะ โอเค
อันนี้คือฟอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้เราทำทั้งหมดสี่เซตนะคะ เซตละสิบห้านาทีก็รวมเป็นหนึ่งชั่วโมง โดยที่แบบเซตแรกก็ยังไม่ค่อยมีความรู้สึกใดๆ ก็คือแบบเล็กน้อยนะคะ เสียวแบบแป๊บๆประมาณครั้งสองครั้งจี๊ดๆ พอสองมันก็เริ่มรู้สึกแล้วค่ะทุกคนแบบอืมเริ่มเสียวมาแล้ว แต่ก็ทนได้อยู่นะคะ พอสามสี่เนี่ยก็เหมือนกันเลยอะตอนแรกหนูคิดไว้ว่าน่าจะเสียวมากกว่านี้ แต่แบบมันไม่เสียวขนาดนั้นมันก็ยังทนได้โอเคเลย
ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่จินตนาการใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนแรกหนูนึกว่าแบบเฮ้ยนึกว่าจะทนไม่ได้แต่อันนี้คือมันมันรู้สึกว่ามันมีอะไรยุบยิบยุบยิบมากกว่าใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีแบบแป๊บบ้างเป็นบางครั้งเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ
จ้ะครับ
เสร็จแล้วเลยค่ะ
ยังไม่หาย หนูมีลิปสติกไหม
มีค่ะ
มาเดี๋ยวหมอถ่ายรูปให้มาทางนี้กล้องมามาทางนี้
ได้ ค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะฟอกสีฟันนะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะก็เดี๋ยวทิ้งเพจไว้ให้นะคะ สามารถทักมาถามหรือว่าโทรมาถามก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสาขาอยู่รังสิตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรากำลังเดินทางกลับเฮ้ยเรากล้ายิ้มแล้วอะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตนะคะ เป็นอาการอีกหนึ่งวันนะคะ หลังจากที่ทำให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคือตอนนี้มันก็ยังมีแบบอาการแบบเสียวแป๊บๆนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าไม่เชิงแบบไม่ขนาดที่แบบเสียวมากตอนแรกนึกว่าตัวเองจะทนไม่ไหวเว้ยตอนแรกคุณหมอเขาจะทำเขาก็ส่วนใหญ่ทำสี่สิบห้านาทีนะคะ หรือว่าสามเซตเนาะเซตละสิบห้านาทีนะ แต่ว่าทีนี้คุณหมอก็จะถามเราว่าแบบโอเคไหมถ้าโอเคก็ทำต่อนี่คือแบบโอเคไงคุณหมอก็เลยจัดให้ไปเลยค่ะสี่เซตค่ะหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แบบ ขาวสะใจเลยค่ะทุกคน ก็มาอัปเดตอาการนะคะ หลังจากฟอกสีฟันเมื่อวานนี้นะคะ ก็หลังจากที่ออกจากคลินิกนะคะ ก็ไปกินข้าวนะคะ เดินห้างต่างๆนะคะ ก็มีอาการเสียวอยู่แป๊บๆนะคะ ก็คือแบบนึกจะเสียวก็เสียวปุ๊บเออบางครั้งก็เสียวตรงซีกนี้บ้างสลับซีกกันไปนะคะ บางครั้งแบบตรงซีกฟันหน้าจะเสียวมากหน่อย แต่ว่าคือมันจะเสียวแบบแป๊บหนึ่งอะทุกคนประมาณแบบวิสองสามวิแค่นั้นนะมันไม่ได้นานมากนะคะ มากสุดก็ประมาณเกือบครึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็หายไปนะคะ แต่ว่ามันจะถี่หน่อย แต่ถี่ในที่นี้คือไม่ใช่ตลอดมันก็ประมาณแบบหนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีแบบประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะคะก็แบบสลับกันไปแต่ว่าถามว่าทนได้ไหมมันก็ทนได้แต่มันอาจจะตกใจว่าแบบอยู่ดีๆขับรถแบบเฮ้ยมึงกูเสียวฟันนะกูเสียวฟันเออแบบช่วงแรกจะเสียวเยอะหน่อยหลังหลังจากนั้นมันก็แบบเหมือนระยะเวลามันผ่านไปมันก็ทุเลาลงไปเรื่อยๆนะคะ พอทีนี้ตกตอนกลางคืนนะคะ ก็คือไม่เสียวฟันเลยไม่รู้สึกเสียวแล้วนะคะ แล้วก็โอเคเลยอะนอนได้หลับแบบปกติเลยนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นวันนี้ก็คือไม่มีอาการเสียวฟันใดๆทั้งสิ้นคือดีมากแกคือแบบมันไม่ได้เสียวอย่างที่คิดไว้แล้วมันก็ดีจริงๆนะคะ ซึ่งเราคุยอะกับเพิ่มนะคะ ก็คือเพิ่มอะเออเพื่อนที่เราไปด้วยอะคือเขาอะเคยฟอกสีฟันเหมือนกันแต่ว่าฟอกที่คลินิกอื่น แล้วก็คนละราคานะคะ อืมแล้วเขาบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะเสียวฟันเลยอะเออเสียวมากเสียวแบบเสียวแบบไม่ไหวเลยอะแล้วก็ตอนคืนนอนไม่ได้เลยเสียวจริงๆเออเสียวฟันจริงๆนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาถึงจะหายอะทุกคนเออแต่ว่าของเราอะไม่เสียวเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออด้วยความที่ราคาแล้วก็หมอเนี่ยมันมันให้ผลต่างกันไหมในเรื่องของความเสียวฟันหรือว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลหรือเปล่าเพราะว่าอย่างเช่นตัวเราก็น่าจะตายด้านหรือเปล่าคือแบบทำศัลยกรรมทั้งหน้าทำนู่นทำนี่ก็รู้สึกไม่ค่อยจะเจ็บเท่าไหร่แล้วน่าจะด้านด้วยแหละนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ถ้าใครรู้นะในเรื่องของการเสียวฟันก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้วก็หลังจากที่ฟอกฟันมาแล้วก็การใช้ชีวิตจะลำบากนิดนึงค่ะทุกคนในเรื่องของการกินเออเราเป็นคนที่แบบชอบกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะกินข้าวก็ต้องเลือกอาหารที่แบบไม่ผสมสีมานะ ชานมไข่มุกก็กินไม่ได้นะ ต้องกินเป็นนมสดนะคะ กาแฟก็กินไม่ได้ ถึงจะกินได้ก็ต้องแบบใช้หลอดแล้วก็ดูดขึ้นไปแล้วก็กลั้วปากแล้วก็รีบแปรงฟันอย่างเงี้ยทำได้นะคะ ถ้าคลิปไหนไม่มีสปอนเซอร์ก็ขอฝากร้านหน่อยนะคะ สตังค์แบงก์ก็ยังขายตัวนี้อยู่นะคะ ขายมาตั้งแต่ม หกนะคะ จนตอนนี้จะจบปีสี่แล้วก็สี่ปีแล้วยังขายอยู่ แล้วก็กินตัวนี้อยู่ตั้งแต่ม หก อาหารเสริมเรื่องผิวก็จะกินตัวนี้แบบเด่นๆเลยกินทุกวันนะคะ ตัว L-Cysteine นะคะ สารตั้งต้นของกลูต้าช่วยให้ ร่างกายผลิตกลูต้าทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าส่วนมากนะคะเป็นสารสกัดจากผลไม้นะคะ แล้วก็มี L-cysteine L-glutathione นะคะ ในเรื่องของการช่วยให้ผิวนะคะ กระจ่างใสขึ้น แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวด้วยนะคะ เออต่างๆนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้มีทั้งหมด สามสิบ เม็ดสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ทุกคนกินได้ หนึ่ง เดือนคือคุ้มมาก ตกวันประมาณ เก้า บาทเท่านั้นเองนะคะอืมหรือว่าจะกินวันละสองเม็ดก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าใครจะกินคู่กันนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบลดเรื่องสิวการอักเสบต่างๆนะคะ สามารถทักมาขอรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ ไลน์ แอท เจ เอส แอล ศูนย์เก้าศูนย์สาม ดับเบิลยู นะคะ ไลน์นี้ก็จะเป็นไลน์ที่แบงค์ตรวจสอบข้อมูลเอง แล้วก็ดูแลข้อความลูกค้าเองด้วยนะคะสลับกับแอดมินเนาะถ้าอยากคุยกับ SATANGBANK ก็สามารถพิมพ์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบเนาะแล้วก็ในส่วนเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ อย่าลืมติดตาม ไอ จี นี้นะคะ ไอ จี SATANGBANK นะคะ เอช พี ก็คือสามารถติดตามโปรโมชั่นได้เลย เพราะว่าบางทีเนี่ยก็จะแบบอย่างเช่นโปรโมชั่นที่มีอยู่ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี เอ็ม เอส Flash Curry ทุกอย่างเลยนะคะ คือส่งฟรีสามารถบอกกันได้เลยคุ้มมากอุ้ยมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ แล้วก็มีโปรบางครั้งก็จะแบบสี่กระปุก หนึ่งพัน บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเงี้ยถูกมากส่งฟรี เลิศนะคะสำหรับใครจะฟอกสีฟันนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่อยากจะฝากคลินิกนะคะ เพราะว่าคลิปเนี่ย no sponsor นะคะ สามารถฝากคลินิกกันได้ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับฟันนะคะ ในเรื่องของฟันเนี่ยคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ อยากอ่านเมนต์มากค่ะทุกคนคิดถึงทุกคนมากๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แบงค์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ